เฮ้ยพวกแกสองคนอะหยุดทำงานก่อนแล้วมาหาฉันตรงนี้หน่อยสิ
ได้ครับเจ๊
ค่ะเจ๊
ตอนเนี้ยค่าใช้จ่ายของโรงงานเราอะเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ หลังจากวันพรุ่งนี้พวกแกสองผัวเมียก็ไม่ต้องมาทำงานอีกนะ เดี๋ยวถ้ามีงานอีกทีแล้วฉันค่อยเรียกใช้พวกแกอีกทีหนึ่งนะ
เจ๊คะแต่เราสองคนก็ทำงานที่นี่มาตั้งนานแล้วนะเจ๊
ใช่ครับเจ๊ เราก็ทำกับเจ๊เจ้าเดียวอ่ะจู่ๆเจ๊มาสั่งพักงานเราสองคนแบบเนี้ย เราจะเอาเงินที่ไหนใช้กันเจ๊
ก็มันช่วยไม่ได้นี่หว่าบอสใหญ่ก็ดันรับพนักงานเข้ามาเพิ่มค่าของค่าอะไรก็เพิ่มขึ้น ฉันก็ทำอะไรไม่ได้อะนอกจากไล่คนงานเก่าๆออก
เจ๊คะแต่สัญญาเรามันตั้งปีหนึ่งเลยนะนี่เราเพิ่งทำได้แค่ครึ่งปีเอง
สัญญาอะไรฉันฉีกทิ้งไปตั้งนานแล้วไปไปทำงานได้แล้วหลังจากพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานอีกเข้าใจไหม
ทำไงดีอะพี่ โดนให้ออกแบบเนี้ยเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าห้อง
ไม่เป็นไรนะแพงเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปคุยกับเจ๊คิมเองแพงไม่ต้องเป็นห่วงนะ รอตรงนี้แป๊บนึงนะ
จ้ะ
เจ๊ครับ เจ๊คิมครับ ให้เราทำงานต่อเถอะนะครับ ถ้าเจ๊ไล่เอาออกตอนเนี้ย ผมไม่รู้จะไปหางานอะไรทำครับ แล้วอีกอย่าง ผมยังมีหนี้ต้องใช้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ ฉันบอกออกก็คือออกไม่มีทางอื่น ต่อให้แกอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องฉันฉันก็ไม่มีทางให้แกทำต่อหรอก
เจ๊ครับ มันจะไม่มีทางอื่นเลยเหรอครับ
แต่ที่จริง มันก็พอมีอยู่นะ มันก็ขึ้นอยู่กับเธอมากกว่า ว่าจะทำให้ฉัน มีความสุขมากน้อยแค่ไหน
เจ๊ครับ ถ้าเจ๊สัญญาว่า จะให้เราทำงานต่อ ผมรับรองเลยว่า จะทำให้เจ๊มีความสุขมากกว่านี้ครับ
ก็ได้ แต่ก็ต้องลองของก่อนนะ ว่าจะดีเหมือนที่ปากพูดหรือเปล่า
เจ๊ครับ เจ๊พอใจใช่ไหมครับ
ก็สบายตัวขึ้นมานิดนึงอ่ะ
ว่าเดี๋ยวเจ๊จะไม่ไล่พวกผมออกเลยใช่ไหม
อืม ฉันให้พวกแกทำต่ออีกแค่เดือนเดียวนะ แต่ถ้าอยากทำต่อยาวๆอ่ะ ก็มาทำให้ฉันมีความสุขบ่อยๆละกัน
อ้าวพี่ ทำไมไปนานจังอ่ะ แล้วเจ๊เขาว่าไงบ้าง
แพง เจ๊เขาให้เราทำต่อหนึ่งเดือนอ่ะ
จริงเหรอพี่ แล้วพี่ไปพูดยังไงอ่ะเจ๊เขาถึงยอมให้เราทำงานต่อ
อ๋อ พี่ก็แค่บอกว่าเรามีหนี้อ่ะ แกเลยให้เราทำต่อ
แล้วนี่ปากเปื้อนอะไรอ่ะพี่
เออเมื่อกี้มดกัดอ่ะพี่เลยขยี้ แพงไม่ต้องสนใจนะเราทำงานต่อดีกว่า
เหมือนเดิมนะ ทำต่อได้อีกหนึ่งเดือน แต่ถ้าเดือนหน้าอยากทำต่อ แกก็
ครับครับเจ๊ ผมจะไม่ทำให้เจ๊ผิดหวังนะครับ
งั้นก็ตามนั้นนะ
แพง แพงมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
พี่ พี่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
พี่ พี่ทำอะไรเหรอแพง พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย แพงอย่าเข้าใจผิดนะ
มันก็พอมีอยู่นะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเธอว่าจะทำให้ฉันมีความสุขมากน้อยแค่ไหน
เจ๊ครับ ถ้าเจ๊สัญญาว่า จะให้เราทำงานต่อ ผมรับรองเลยว่า ผมจะทำให้เจ๊มีความสุขมากกว่านี้ครับ แพง พี่ขอโทษนะ ที่พี่ต้องทำแบบนี้ แพงอย่าโกรธพี่เลยนะ
พี่ หนูรักพี่นะ